สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับสนมนิวส์วาไรตี้นะครับทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เนาะเดี๋ยวใช่ สูตรเลขวิ่งครับสูตรเลขวิ่งตัวนี้เคยนำเสนอไปแล้วล่ะแล้วก็หลายๆคนก็เคย ทำแล้วฮะ อันนี้มาย้ำนะครับเดี๋ยวไป ดูงวดวันที่ 16 ตุลาคมก่อนเนาะ ดูก่อนแล้วก็ไป1พฤศจิกายน แล้วก็งวดต่อไปครับเนาะเห็นก่อนนะครับว่ามันเป็นจักสีเนาะ รางวัลที่1 1 6 1 3แล้วก็1 0 6นะครับไล่ลงมา6แล้วก็1เป็น4เป็น4แล้วก็7นะครับ <coughs> แล้ว เดี๋ยวไปแบบเร็วๆนะครับเด้อ <coughs> 7เป็น5เป็น8เป็น1 3อ๋อเป็น2ครับตัวนี้เป็น2ครับเป็น2อันนี้เป็น3ผิดนะฮะ แล้วก็9 2เป็น5ครับแล้วก็ เป็น2แล้วก็ เป็น7ครับ <coughs> วิ่งเลข7นะครับงวดต่อไปคืออันนี้งวดของวันที่16นะครับ16งวดต่อไปวิ่ง7ก็คือหมายถึงว่า งวดของวันที่1พฤศจิกายน1พฤศจิกายนคืองวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันออก9 1 3 1 0 6เลขท้าย2ตัว70ใช่ไหมครับนั่นคือ ตัวนี้เลขวิ่งตัวนี้มันเข้าอยู่ทีนี้งวดต่อไปครับงวดวันที่16พฤศจิกายนงวดต่อไปวิ่งตัวไหนอันนี้เลขวิ่งนะครับอันนี้เลขวิ่ง <coughs> เหมือนเดิมครับเพราะเปลี่ยนแค่ตัวท้าย4แล้วก็4 0เป็น7เป็น5เป็น8และเป็น4 2 3 เป็น 2 5 5 0 งวดต่อไปนะงวดต่อไปงวดวันที่นะครับรอผลนะครับ งวดวันที่16 พฤศจิกายนนะครับวิ่ง0ครับ งวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับ0ครับนี่นะงวดต่อไปนะครับมันจะมาหรือเปล่าคอยดูนะครับงวดวันที่16พฤศจิกายนเนี่ยจะวิ่งให้วิ่งใครชอบสายวิ่งนะสายออกกำลังกายวิ่งศูนย์นะครับวิ่งศูนย์จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับในงวดวันที่16เนี่ย วันที่16ที่ผ่านมาตุลาคมนะครับผมทำให้มันเข้าตรงนี้7มานี่ฮะ เข้า70งวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับเข้า70งวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับ ให้วิ่งศูนย์นะครับวิ่งศูนย์นะครับ ตัวรองนะตัวรองถ้าใครอยากได้ตัวรองก็คือ รองก็คือเลข7ครับนะรอง7นะครับ ให้โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาหรือเปล่าเอาขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมเมื่อสักครู่นี้ไลฟ์สดไม่ได้ให้ตัวนี้ลืมไปครับสวัสดีครับวิ่งศูนย์นะครับ